กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer นะครับผมที่ผมได้ไปเจอมานะครับผมเป็นเกมใหม่อีกแล้วนะฮะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเนี่ยผมไปสอนโหลดกันก่อนละกันนะครับว่าเกมนี้โหลดยังไงละกันนะฮะพอเพื่อนๆนะผมกดโหลดที่แอปพลิเคชันด้านล่างของเรานะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะขออนุญาตย้ำไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมต้องโหลดแอปมาก่อนนะครับผมไม่สามารถโหลดเกมมาได้เลยละกันนะครับถ้าใครโหลดเกมมาเนี่ยมันก็จะแบบไม่สามารถติดตั้งได้นะครับไม่ต้องตกใจไปคือต้องโหลดแอปมาก่อนเนาะพอเพื่อนๆเข้ามาสู่แอปนะครับผมเพื่อนๆก็จะเจอนี่เลยครับผมคือเพื่อนๆไม่จำเป็นต้อง search ได้เลยนะเพื่อนๆแค่เลื่อนผ่านเนี่ยเพื่อนๆก็เจอแล้วนะครับเพราะว่าเกมนี้ดังมากๆแล้วก็คนเล่นเยอะมากๆนะครับแต่ถ้าใครเลื่อนมาแล้วไม่เจอนะครับก็สามารถกด search ได้เลยละกันว่า Demon Slayer นะครับและก็สามารถกดโหลดได้เลยละกันนะครับผมพอโหลดเสร็จแล้วก็ไปดูในตัวเกมดีกว่าว่าการสมัครเนี่ยเป็นยังไงละกันเนาะการสมัครเกมนี้นะครับผมก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมใช้เพียงแค่อีเมลของเพื่อนๆนะฮะก็สามารถสมัครเกมนี้ได้แล้วนะครับผมเห็นไหมไม่ยุ่งยากเลยนะผมก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ละกันนะครับสำหรับ Demon Slayer ละกันนะครับผมเห็นไหมครับผมการโหลดเกมนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับผมก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ละกันนะผมสำหรับเกม Demon Slayer นะผมที่ผมไปเจอมาเองนะฮะซึ่ง gameplay คร่าวๆเดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าว่าการต่อสู้เนี่ยเป็นยังไงละกันนะครับผมณตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บท 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกว่าเล่นมาไกลมากๆแล้วด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งการต่อสู้นะครับผมเราสามารถจัดตัวละครได้ทั้งหมด 6 ตัวละครนั่นเองนะฮะและแต่ละตัวละครผมก็จะมีสายและก็อาชีพที่แตกต่างกันออกไปนะผมบางธาตุก็จะเป็นธาตุน้ำธาตุเขียวธาตุลมอะไรพวกนี้นะรวมถึงก็จะมีในเรื่องของตำแหน่งบอกอาชีพด้วยนะผมว่าอาชีพของเขาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการรักษาบ้างแหละหรือว่าการในเรื่องของ damage นะครับผมหรือว่า debuff นะฮะหรือว่าเป็นสายป้องกันนะครับผมเราสามารถเอาตัวละครตัวนั้นมายืนหน้าตัวนั้นมายืนหลังได้หมดเลยละกันนะฮะและแต่ละตัวละครที่เราใส่เนี่ยก็จะมี combo ด้วยเองนะครับผมนี่เลยนะฮะมันก็จะมีบอกนะครับผมว่าถ้าเราใส่ครบ combo เนี่ยจะได้รับในเรื่องของ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งระบบจัดทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเราสามารถ fix ได้ด้วยนะผมว่าเราจะเห็นตัวละครธาตุไหนแล้วก็ตัวละครอาชีพไหนได้ด้วยเองนะฮะอันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเล่นมาสักพักนึงเพื่อนๆจะเข้าใจนะผมว่าแต่ละตัวละครเนี่ยทำอะไรได้บ้างละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมด้วยว่าการต่อสู้เนี่ยจะเป็นรูปแบบประมาณไหนละกันนะฮะนี่ผมการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนซึโกะต่อยไปผมเกนยาต่อยไปแล้วก็เกนเนซึโกะต่อยไปผมแล้วก็ทันจิโร่ตบไปผมแล้วก็เรา ดิกดิกต้าร่ายรำนะฮะแล้วก็ทาบิโตะต่อยมานะครับผมมาดิโจมตีมาเลยผมบอกเลยผมไม่กลัวนะฮะขออนุญาตปรับคูณ2แล้วกันเนซึโกะมาเรามี cutscene เล็กน้อยให้ดูด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะผมแล้วเกนยาก็ปล่อยปืนใหญ่พ่อตาปืนโตไป1ที และมาแล้วผมทันจิโร่โอ้โหปานตะวันไป1ทีผมแล้วก็ดิดพินไป1ทีแล้วก็จนตายผมอสูรข้างขึ้นระดับที่เท่าไหร่วะที่4ไหมผมจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะทุกคนนะบทมันน้อยไปหน่อยนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งตัวละครละกันนะผมออกมาน้อยแต่ออกมานะละกันนะครับผม ต่อไปนะผมเดี๋ยวผมจะพามาดูในเรื่องของระบบตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับผมในการอัปเกรดนะครับว่าอัปเกรดเนี่ยเป็นยังไงละกันนะครับเริ่มที่อย่างแรกกันเลยละกันนะผมจะอัปเกรดในเรื่องของ เลเวลครับทุกคนเลเวลเนี่ยนะตอนนี้ผมอัพเป็นตันเป็นที่เรียบร้อยแหละแต่ถ้าบางตัวละครที่เรายังไม่อัพเนี่ยเราสามารถกดอัพได้ในการที่ใช้ในเรื่องของซูชิแล้วก็เงินนั่นเองนะครับผมในการอัปเกรดในเรื่องของเลเวลนะฮะถ้าอยากจะปลด limit ของเลเวลนะครับผมเราต้อง awaken นะครับผมในการตีบวกแบบว่า limit นะครับผมอย่างเช่นบวก4บวก5บวก1บวก2บวก3นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับวัตถุดิบเนี่ยมันจะมี dungeon ของมันอยู่นะครับผมเพื่อนๆสามารถกดที่วัตถุดิบได้เลยมันก็จะพาเราไปนั่นเองนะจ๊ะรวมถึงนะครับผมในการหาตัวละครวัตถุดิบนะครับผมมาใส่ให้กับมันนะถึงเราจะสามารถปลด limit ได้ซึ่งการปลด limit level เนี่ยก็เป็นการอัปเกรดดาวแหละยิ่งดาวเยอะก็ยิ่งได้ limit เยอะนั่นเองนะฮะรวมถึงเสริม status ต่างๆได้มากมายมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นตัวละครทันจิโร่นะตอนนี้ก็เป็น2ดาวแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าเดือดมากๆนะฮะและตัวละครตัวนั้นนะผมก็จะมีในเรื่องของ skill นะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเกมนี้นะครับผมมันจะไม่เหมือนเกมอื่นๆนะบางเกมเนี่ยมันต้องใช้ในการที่เราปลดล็อก limit ใช่ไหมแล้วเราก็จะสามารถอัปเกรดเลเวลได้เลยแต่อันเนี้ยมันจะคล้ายกับเกม Soul Land ที่ผมเคยเล่นนะครับผมหรือถังซานนะคือการที่ฟาร์มวงแหวนนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นฟาร์มจักระนะครับผมถ้ายิ่งเรามีวงแหวนเยอะเท่าไหร่นะครับผมในปีนะฮะ damage ของเราก็จะยิ่งโหดมากขึ้นนะครับผมอย่างเช่นนะตอนนี้ผมมีอยู่500ปีเห็นไหมถ้าเราใส่10ปีไปเนี่ย damage อะไรต่างๆมันก็จะลดหายไปนั่นเองนะฮะผมบอกเลยว่าอันนี้ก็ถ้าใครเคยเล่นถังซานมาอาจจะเข้าใจไม่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะทุกคนนะแต่ถ้าใครไม่เคยเล่นผมบอกเลยว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวผมระบบเกมอันนี้ไม่เข้าใจไม่ยากอยู่แล้วนะผมเล่นไปสักพักหนึ่งก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นละกันนะโอเคผมอย่างต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของค่าความสัมพันธ์นะครับผมยิ่งความสัมพันธ์ของเราเนี่ยผมสามารถปลดล็อกได้มากเท่าไหร่นะครับผมตัวละครหลักของเราก็จะยิ่งโหดมากขึ้นเท่านั้นนะฮะและแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีในเรื่องของค่าความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันด้วยนั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะและค่าความสัมพันธ์ก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะทุกคนนะมันก็จะมีบอกเลยนะผมว่าค่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากในเรื่องของดาวตัวละครนั่นเองนะฮะและ status ต่างๆก็จะมีบอกหมดเลยว่าจะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีเพิ่มของ crit damage นะทำให้ตัวละครตัวนี้โหดมากขึ้นมากๆ damage แรงขึ้นมากๆนั่นเองนะจ๊ะและต่อไปนะเดี๋ยวผมพามาส่องตัวละครดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครเยอะแค่ไหนละกันนะครับผมนี่เลยครับผมตัวละครเพียบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอากาศะตัวละครอวยหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะฮะแล้วก็จะมีพวกโกโกงกิยูนะครับผมชิโนบุนะฮะรวมถึงตัวละครกิวทาโร่นะครับผมแล้วก็นี่ครับผมตัวนี้โอ้โหก็มีด้วยผมคิวจูโร่เทงเงงนะครับผมแต่ก็ทันจิโร่นี่มีหลายร่างมากนะฮะเพื่อนๆเราสังเกตดีๆนี่ร่าง1นะครับผมร่าง2ร่าง 3 แล้วก็จะมีในร่างของ SR ต่างหาก โอ้โห ตัวละครเขานี่คือเยอะจริงๆนะทันจิโร่นี่มีอีกร่างปานวารีก็มี โอ้โห มีหลายร่างจริงว่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาสุ่มกาชากันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงนะ เกมนี้จะแจกในเรื่องของตั๋วกาชาง่ายมากเลยครับผม ในการสุ่มก็อาจจะแบบดุเดือดมากๆ คือสุ่มที 100 ครั้งเลย เพื่อนๆอาจจะเห็นแค่สุ่ม 10 ครั้งในเกมอื่นๆไง แต่นี่คือแบบสุ่มโคตรบ้าเลยแม่งสุ่มที100 ครั้งไอ้บ้าเอ้ย ก่อนจะสุ่มนะครับผมเราก็สามารถมาส่องตัวละครกันก่อนได้ด้วยนะครับว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยจะมีใน rate drop บ้างอะไรนะฮะ แต่เราขอทันจิโร่ดีกว่าเพราะเราปั้นทันจิโร่อยู่นะครับผมไปเลย 100 roll แบบจุกๆนะครับผม มาดูซิว่าเกมนี้ rate กาชาจะเป็นยังไงละกันนะครับ และถ้าเน็ตผมหมุนบ่อยนะครับวันนี้ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะครับผมเน็ตมันผีเข้าผีออกละกันนะครับผม การสุ่มก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะ เป็นการที่ให้มูซันเนี่ยผมเซ็นเช็คให้ แล้วก็จะบอกประมาณนี้เลยได้ฮะตัวละคร SSR ประมาณไหนนะครับผม อุ้ยออกเยอะอยู่นะ SSR มาอีกไหมโอ้โห มาอีก มาอีก มาหน่อย มาอีก มาอีกหน่อย โอเคผมเนซึโกะมานะครับผม เป็นตัวละคร SSR นะ แล้วก็จะมีทันจิโร่ของตัวละครปานวารีมาอีก โอเค ได้ประมาณนี้ SSR มาประมาณ 4-5 ตัวนะครับผมก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าสุ่ม 100 roll เลยนะ ถือว่าหมดไปเยอะ <laughs> แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวละครที่เราตามหาอยู่ดี เพราะอยากได้ทันจิโร่แบบไอ้นี่ครับผมปานตะวันนะฮะ รวมถึงในผมถ้าเราโหลดมาเล่นนะครับผมสิ่งที่เราจะได้รับเลยนะครับผมจะเป็นในเรื่องของนี่เลยครับผม เป็นการทำภารกิจมือใหม่ครบ 7 วันนะครับผมจะได้รับเนซึโกะ SSR ในร่างของอาสูรไปฟรีๆเลยนะครับผม และรางวัลของจิปาถะต่างๆนะฮะก็จะมีเยอะแยะมากมายนะผมก็สามารถมากดกวาดซื้อกันได้ละกันนะครับผมนี่เลยละกันนะผมก็จะเป็นในเรื่องของระบบผู้เล่นมือใหม่นะ รวมถึงถ้าผู้เล่นมือใหม่นะผมก็จะมีในเรื่องของโค้ดด้วยนั่นเองนะฮะ โดยที่เราเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องออกไปรับโค้ดข้างนอกนะครับผมเพียงแค่กดที่ไอคอน X7 Game ได้เลยละกันนะครับผม พอกดเข้าไปนะครับผมให้เรากดที่กล่องของขวัญแล้วกดคำว่า Gift Code นะครับและกดคำว่า One Click Claim มันก็จะพาเรานะครับผมไปกรอกนะครับ ซึ่งวิธีการกรอกคือมุมซ้ายบนนะฮะกดได้เลย แล้วก็กดตรงนี้ครับผม setting นะครับผม แล้วก็เราก็จะเห็นไอ้กรอบสีขาวเนี่ยเราก็สามารถก๊อปโค้ดรหัสต่างๆนะครับ เพื่อมาใส่โค้ดได้แล้วครับ แค่นั้นเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับในเรื่องของรางวัลในเรื่องที่โค้ชแจกให้กับเราแล้วนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมบอกเลยว่า very good มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ยังมีอีกมากมายผมระบบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไต่หอนะฮะ หรือว่าจะเป็นระบบ PVP แบบเดี่ยวหรือว่าแบบทีมนะครับ คือผมบอกเลยว่าเกมนี้ระบบเยอะมากๆจริงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ละกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็จะแจกในเรื่องของบัตรกำนัลในการเติมเงินฟรีๆได้ด้วยเหมือนกันนะ ผมไม่ชัวร์อะไรเหมือนกันนะครับว่าแจกประมาณ 3,000 กว่าบาทนั่นแหละ ผมจำไม่ได้ว่าประมาณเท่าไหร่นะฮะ ก็ถ้าใครนะครับผมหาเกมใหม่ๆเล่นนะครับผมสำหรับเกมอนิเมะเกี่ยวกับในเรื่องของยายบะหรือว่า Demon Slayer นะครับผมก็ขออนุญาตฝากเกมนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันหน่อยละกันนะครับผมเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานด้วยละกันนะครับผมโอเคครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปโดนหน้านะฮะคลิปโดนวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมและเจอกันจ้าบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.